ปูติน"อาการออกส่อแววแพ้ที่เคิร์สไม่กล้าโจมตีแผ่นดินรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนกันต่อนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับประจำวันที่19กันยายน 2567 นะครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การสู้รบในภูมิภาคของยูเครนตอนนี้นะครับที่มีความดุเดือดและก็ดูเหมือนว่ามันก็ยังคงมีความครุกรุ่นกันอยู่นะครับเว้นโปรครอฟนะครับเราจะคุยกันเฉพาะในภูมิภาคคาคีฟและก็เคิร์สนะครับท่านผู้ฟังครับการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในเรื่องของกลยุทธ์การทำสงครามครั้งนี้นะครับในเขตภูมิภาคคาคีฟกับเคิร์สนี่นะครับดูเหมือนว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สถานการณ์ที่คาคีฟนะครับรัสเซียก็ยังพยายามที่จะทุ่มกำลังนะครับพยายามที่จะยึดครองภูมิภาคคาคีฟเรียกได้ว่าพยายามที่จะกระดึบกระดึบคืบหน้าให้มันได้นะครับแต่สถานการณ์นั้นมันก็ดูเหมือนมันไม่เป็นใจอันเนื่องมาจากว่ากลยุทธ์สงครามหลักๆของรัสเซียที่มีการนำมาใช้ในภูมิภาคคาคีฟเนี่ยนะครับยังเป็นในเรื่องของการใช้กองทัพรถถังยานเกราะนะครับวิ่งไปตามถนน ตามที่โล่งแจ้งมองเห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมีการเคลื่อนไหวของทัพรัสเซียเนี่ยนะครับโดรนของยูเครนที่มันมีปริมาณเป็นจำนวนมากในภูมิภาคนี้นะครับเมื่อมันเห็นความเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นจากทัพรัสเซียในเรื่องของรถถังยานเกราะเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ใช้รถถังยานเกราะในการเคลื่อนกำลังพลเข้ามานั้นดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นจะใช้ไม่ได้ผลนะครับแต่รัสเซียนั้นก็พยายามที่จะใช้ในเรื่องของรถถังยานเกราะที่จะลุกคืบหน้าในการยึดดินแดนเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเป้าโจมตีจากทางฝ่ายโดรนของ ยูเครนนี่แหละครับที่มีการเปิดปฏิบัติการอย่างหนาแน่นในภูมิภาคคาคีฟเพราะนั้นกลยุทธ์ในเรื่องของการเคลื่อนทัพ ทางภาคพื้นดินนี่แหละครับมันก็เลยทำให้รัสเซียนั้นไม่สามารถลุกคืบก้าวหน้าได้ขณะเดียวกันในเรื่องของการใช้อากาศยาน ในเรื่องของการใช้ขีปนาวุธระเบิดร่อนทางอากาศรัสเซียก็มีการใช้ในปริมาณมากนะครับที่ภูมิภาคคาคีฟเรียกได้ว่าแทบจะทุกวันเหมือนกันที่รัสเซียนั้นจะต้องเปิดปฏิบัติการใช้ซู 34 นี่เลยครับห้อยไอ้เจ้าระเบิดนำวิถีนี่เลยครับบินเข้ามาโจมตีในภูมิภาคคาคีฟ ในเรื่องของการโจมตีโดยใช้ซู 34 ห้อยในเรื่องของขีปนาวุธร่อนระเบิดร่อนนำวิถีนี่เลยครับมันยังคงความได้เปรียบกับทางฝั่งของรัสเซียอยู่ตลอดเวลาแต่สถานการณ์นั้น คาดหมายว่านะครับว่าเริ่มตั้งแต่ช่วงอาทิตย์นี้เป็นต้นไปนี่นะครับความถี่ที่มันเกิดจากการโจมตีนั้นมันอาจจะลดลงอันเนื่องมาจากว่าคลังอาวุธขนาดใหญ่ที่ถูกทางเมืองโทโลเพตเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ทางภูมิภาคทะเวียเนี่ยนะครับมันถูกทำลายเรียกได้ว่าคลังอาวุธของกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นคลังอาวุธคลังแสงขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันตกของรัสเซียนั้นถูกทำลายด้วย โดรนของยูเครนตั้งแต่เช้าวันพุธเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้นคลังอาวุธที่ประจำการอยู่ในบริเวณแถบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสคันเดอร์นะครับเป็น KN-23 จากเกาหลีนะครับขีปนาวุธไม่ว่าจะเป็นของ S-300 S-400 รวมถึงระเบิดร่อนนำวิถีนี่แหละครับมันพังภาพภายในชั่วข้ามคืนในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่โดรนของยูเครนเนี่ยครับเปิดปฏิบัติการไปโจมตีคลังแสงคลังอาวุธต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของกลยุทธ์การใช้ ทรัพยากรการทำสงครามที่กล่าวไปข้างต้นในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เคิร์ดกับคาคิฟมันไม่เหมือนกันท่านผู้ฟังครับในเคิร์ดเนี่ยสถานการณ์การสู้รบนั้นแม้ว่ารัสเซียนั้นจะพยายามโถมกำลังเข้ามานะครับบางสื่อนั้นตอนนี้บอกว่านะครับว่ารัสเซียตอนนี้มีการถมกำลังเข้ามากว่า 70,000 นายซึ่งสื่อบางฉบับเนี่ยเขาก็บอกว่าการถมกำลังมาในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนี่แหละครับมันเริ่มมีการเพิ่มกำลังเข้ามาเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยายนปัจจุบันนี้นะครับล่วงเข้าจะปลายเดือนกันยายน ความคืบหน้าในการที่ รัสเซีย จะพยายามไปผลักดัน กองกำลังของ ยูเครนที่อยู่ในพื้นที่ประมาณ 1,200 ตารางเมตรนั้นดูเหมือนว่ามันจะยังไม่สำลิดผลเพราะว่าการปฏิบัติการของยูเครนนั้น ก็ยังคงความได้เปรียบและก็สามารถตีโต้กับกองกำลังรัสเซียได้ตลอดเวลาเพราะนั้นการที่รัสเซียจะพยายามเข้ายึดพื้นที่ในเคิร์ดคืนนี่แหละครับมันจึงเป็นไปด้วยสถานการณ์ที่มันดูเหมือนว่ามันลำบากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่ามันลำบากนั้นก็เพราะว่ากลยุทธ์ที่สงครามที่รัสเซียนำมาใช้ที่ภูมิภาคเคิร์ดเนี่ยครับมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในคาคีฟท่านผู้ฟังครับความแตกต่างอย่างที่หนึ่งที่มองเห็นชัดเจนอันที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเคิร์ดก็คืออันที่หนึ่งในเรื่องของการใช้ขีปนาวุธร่อนหรือว่าระเบิดร่อนที่มีการใช้งานในภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับมองเห็นชัดเจนว่ารัสเซียไม่มีปฏิบัติการใช้อากาศยานเครื่องบินอย่างซู 34นี่นะครับ ห้อยไอ้เจ้าขีปนาวุธระเบิดร่อนนะครับมาโจมตีเข้ามาในดินแดนของ รัสเซียเองที่ภูมิภาคเคิร์ดอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีในเรื่องของเครื่องบินซู 34 อาจจะไม่มีระเบิดร่อนนำวิถีหรืออาจเพราะว่ารัสเซียนั้นไม่ต้องการที่จะโจมตีในดินแดนของตัวเองนี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไม ในภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับมันไม่มีปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซียที่ใช้เจ้าซู 34 นี่เลยครับห้อยระเบิดนำวิถีโจมตีเข้ามาในดินแดนของรัสเซียเองที่ภูมิภาคเคิร์ด
ท่านผู้ฟังครับความแตกต่างในประเด็นที่ 2ที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคเคิร์ดก็คือการที่เครื่องบินของทางฝั่ง
ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนที่ภูมิภาคคาคีฟคาคีฟนั้นยูเครนนี่นะครับก่อนหน้านี้นั้น
รัสเซียก็จะใช้ซู 34นี่เลยครับ
ยูเครนจะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าใช้ปฏิบัติการทางอากาศโจมตีเข้าไปในอันนี้ด้านลึกของรัสเซียแต่ที่เคิร์ดนี่แหละครับปรากฏว่ามันมีเครื่องบินของยูเครนนี่แหละครับเปิดปฏิบัติการทางอากาศซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้ภาคพื้นดินนั้นมันสามารถรุกคืบได้มันก็เลยมีปรากฏนะครับว่าที่เคิร์ดนี่แหละครับมันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนแล้วนะครับมันมีระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงนี่ครับไปปฏิบัติการในพื้นที่แถบนี้โดยเฉพาะการไปทำลายสะพานรวมถึงการไปทำลายศูนย์บัญชาการของรัสเซียเพราะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นดูเหมือนว่า
หิ้วไอ้เจ้าระเบิดล่อนนี่ไปโจมตีแทบทุกวันเหมือนกัน
F-16 นี่นะครับจะเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียครั้งแรกที่ภูมิภาคเคิร์ดนี่ก็คือความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นจากที่ยูเครนนั้นเริ่มมีให้เห็นว่าเปิดปฏิบัติการใช้เครื่องบินนี่นะครับโจมตีทางอากาศเข้าไปในกลุ่มของกำลังรบกำลังทหารของรัสเซียท่านผู้ฟังครับความแตกต่างในข้อที่3ที่มันเกิดขึ้นในสงครามที่ภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับนั่นก็คือการที่สงครามเรื่องโดรน FPV เนี่ยนะครับทั้งทางฝั่งของรัสเซียและก็ทางฝั่งของยูเครนนั้นมีการใช้งานโดรน FPV กันมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่ดูเหมือนว่ามันเป็นความแตกต่างของโดรน FPV ทางฝั่งของรัสเซียกับยูเครนก็คือ การที่โดรนของทั้งสองฝั่งนี่แหละครับสามารถปฏิบัติการ สำเร็จได้เป็นส่วนมากขณะเดียวกันโดรนยูเครนนี่แหละครับมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นการทำลายเป้าหมายที่เป็นเรื่องรถถังยานเกราะของทางฝั่งรัสเซียนี่ครับมันจึงได้ผลมากกว่าทางฝั่งของ รัสเซียอันเนื่องจากว่ารัสเซียนั้นอาจจะขาดในเรื่องของกองกำลังสนับสนุนเรื่องกองทัพโดรนนี่แหละครับยูเครนนั้นเขาจะมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือกองทัพโดรนของยูเครนนั้นมันมีปฏิบัติการที่มีความชำนาญและก็ปฏิบัติการนั้นมันผ่านช่วงระยะเวลาที่ทดสอบหรือว่าทดลองงานมานานแล้วนะครับอาจจะเป็นปีแล้วก็ได้ที่กองทัพโดรนของยูเครนนั้นมีปฏิบัติการเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความชำนาญในเรื่องของการใช้โดรนนี่แหละครับมันจึงมีมากกว่าทางฝั่งของรัสเซียขณะเดียวกันโดรนของทางฝั่งรัสเซียนั้นอาจจะอยู่ในช่วงต้นของการพัฒนาการนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการที่จะไปทำลายเป้าหมายว่าจะเป็น รถถังยานเกราะของรัสเซียนั้นมันจึงไม่ค่อยสำลิดผล รัสเซียจะมีคุณภาพหรือว่ามีความสามารถในเรื่องของโดรนที่ในเรื่องของการลาดตระเวนทางอากาศเพราะนั้นมันก็จะมีข่าวว่าโดรนรัสเซียนี่นะครับบินด้วยระยะความสูง 3,000 เมตรมั่ง 5,000 เมตรมั่งซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนั้นโดรนของยูเครนก็สามารถพัฒนาจนทำให้โดรนยูเครนนี่แหละครับไปทำลาย โดรนที่ลาดตระเวนของรัสเซียที่บินในระยะสูงๆได้เพราะว่ามีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าโดรนของรัสเซีย ที่รัสเซียนั้นจะพยายามใช้โดรนในการบินลาดตระเวนในพื้นที่ของยูเครนนั้นมันถูกทำลายจากโดรนของทางฝั่งยูเครนนี่แหละครับอันนี้ก็คือความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นจากสงครามที่มันเกิดขึ้นจากภูมิภาคอื่นๆท่านผู้ฟังครับข้อแตกต่างข้อที่4ในเรื่องของ สถานการณ์สงครามที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคเคิร์ดนั่นก็คือเรื่องของการใช้เฮลิคอปเตอร์นั้นดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้นี่นะครับรัสเซียจะมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ในการช่วยกำลังรบทางภาคพื้นดินเพื่อจะบุกรุกไปข้างหน้าแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เคิร์ดนี่นะครับหลังจากที่เครื่องบินของรัสเซีย2ลำนะครับไม่ว่าจะเป็น Mi-8 หรือว่า Mi-24 ที่ถูกทำลายตั้งแต่ช่วงต้นเกมของสงครามต้นเดือนสิงหาคมต่อจากนั้นมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์ของทางฝั่งรัสเซียอีกเลยเรียกได้ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปกติจะต้องมีเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียนั้นบินช่วยเหลือในการโจมตีจากภาคพื้นดินแต่ที่เคิร์ดนี่แหละครับมันห่างหายเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียไม่มีปฏิบัติการนับเป็นเวลาก็เกือบจะร่วมเดือนแล้วนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่า รัสเซียนั้นอาจจะขาดของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จู่โจมอันที่หนึ่งหรือว่าน้ำมันไม่มีหรือว่าเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์นั้นมันถูกทำลายไปหมดอันนี้ก็สุดจะคาดเดาแต่ดูเหมือนว่า เฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียไม่มีปฏิบัติการในเขตภูมิภาคแถวเคิร์ดแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับยูเครนนั้นยังแสดงความชัดเจนความประสงค์ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์โจมตีเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าการ ตั้งใจที่จะซื้อเฮลิคอปเตอร์จากอเมริกานั้นดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้รับการพิจารณาเพราะฉะนั้นในภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับมันก็เลยเห็นความแตกต่างชัดเจนในเรื่องของกลยุทธ์การใช้สงครามเพราะว่าในเคิร์ดนั้นไม่มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีจากรัสเซียไม่มีเครื่องบินซู-34ของรัสเซียหิ้วไอ้เจ้าระเบิดร่อนมาโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันไม่มี สิ่งที่มันดูเหมือนว่ารัสเซียมีความได้เปรียบจากยูเครนนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่ายูเครนนั้นสามารถคงความได้เปรียบและก็ยังสามารถยึดพื้นที่เคิร์ดได้เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่รัสเซียจะยึดภูมิภาคเคิร์ดให้ได้ภายในเดือนกันยายนภายในวันที่1ตุลาคมนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะ ล่นถอยไปอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าการปฏิบัติการของทัพรัสเซียที่ในภูมิภาคเคิร์ดนั้นความก้าวหน้านั้นดูเหมือนไม่มีการถมกำลังเข้ามานั้นมันก็ไม่สามารถที่จะลุกคืบเข้าไปได้อันเนื่องมาจากว่าไม่สามารถใช้ปฏิบัติการทางอากาศมาสนับสนุนได้เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นข้อเสียเปรียบข้อที่ควรจะได้เปรียบกับทางฝั่งรัสเซียนั้นแต่มันก็ไม่ได้เปรียบเพราะว่ามันกลายเป็นว่าพื้นที่ต่างๆที่รัสเซียจะไปโจมตีนั้นมันกลายเป็นพื้นที่ของรัสเซียเองเพราะนั้นรัสเซียก็เลยอาจจะไม่กล้าโจมตีดินแดนของรัสเซีย
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ